สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้มาทำของว่างง่ายๆทานกันนะคะ กล้วยสุกเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นก็ใช้กล้วยน้ำว้า ที่ยังเปลือกเขียวๆอยู่แบบนี้ค่ะ เปลือกเขียวๆนะคะ ยังแน่นๆอยู่ยังไม่สุกงอมนะคะ แล้วเราก็นำมาล้างตัดขั้วตรงนี้ออก ตั้งไฟไว้เลยนะคะท่านผู้ชม ใช้น้ำสองลิตรค่ะ ตั้งไฟให้แรงเลยค่ะ เกลือป่นหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัดออกอย่างนี้นะคะ ให้สวยๆ น้ำเดือดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปเลยค่ะ คนนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยกล้วยค่ะ ปิดฝาไว้นะคะ สิบนาทีค่ะ แต่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องถึงขนาดเป๊ะเป๊ะเวลา แต่ให้เรามาดูที่เปลือกของกล้วยที่ปรินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม ระหว่างรอกล้วยสุก การต้มกล้วยแล้วใส่เกลือป่นเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งทำให้กล้วยไม่ฝาด แล้วหลังจากที่กล้วยสุกแล้วนำกล้วยมาน็อกด้วยน้ำเย็นทันทีจะช่วยให้เนื้อกล้วยหนึบค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะท่านผู้ชม เรามาดูกล้วย มองจากข้างนอกก็เห็นแล้วว่าเปลือกกล้วยปริแล้วนะคะ พร้อมที่จะปิดไฟแล้วค่ะ ปิดไฟนำกล้วยที่ต้มแล้วใส่ลงในน้ำเย็นทันทีค่ะสีสันหน้าตา อู้ น่ารับทานมากค่ะท่านผู้ชมตอนนี้กล้วยอุ่นแล้วค่ะ นำขึ้นจากน้ำเลยนำมาหั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะท่านผู้ชม ให้สวยงามเลยค่ะ อืม เนื้อกล้วยหนึบ ไม่ฝาดค่ะท่านผู้ชม อร่อยมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะท่านผู้ชม กล้วยน้ำว้า ห่าม ต้ม อร่อยมากค่ะ ดีต่อสุขภาพนะคะ คลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ